ลืมการฉีดหน้าใสแบบเดิมๆไปได้เลยค่ะ ที่ต้องเจ็บช้ำบวม เพราะนี่คือนวัตกรรมใหม่ Hycoox ที่เลอบัวคลินิก ฉีดหน้าใสแบบสบายผิว พอไปลองใช้ครีมอยู่ตัวหนึ่งค่ะ แพ้หนักมาก เป็นสิวแบบสิวอักเสบอะบวมแดงทั้งหน้าเลย ก็ผ่านการฉีดหน้าใสมาพอสมควรค่ะ ฉีดปุ๊บแล้วก็มันก็ใสไวอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ไม่โอเคเลยคือมันเจ็บ ก็เลยมองหาอะไรใหม่ๆ ที่จะช่วยทำให้เราแบบหน้าใสได้ แล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วย เมย์ไม่ใช่คนเดียวแน่ๆค่ะ ที่ชอบการฉีดหน้าใส แต่ว่าไม่ชอบความเจ็บ แต่วันนี้เมย์เจอทางออกแล้วค่ะ และนี่คือบรรยากาศการรักษา Hycoox ที่เลอบัวคลินิกค่ะ ใครที่กังวลเรื่องความเจ็บ confirm ได้เลยค่ะว่าไม่เจ็บเลยค่ะ หลังจากทำนะคะ ผิวหน้าเราก็จะมีความอมชมพูนะคะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ผิวหน้าเราก็จะกลับมาเป็นปกติค่ะ เรื่องเลเซอร์และหน้าใส เลอบัวคลินิก ยืนหนึ่งในย่านซาฟารีจริงๆค่ะ confirm เลยค่ะ